สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องดีชั่วอยู่ที่ตัวทำจากพระธรรมยาจารย์บทที่แปดข้อที่สิบถึงข้อสิบสาม
พระธรรมปัญญาจารย์ บทที่แปด ข้อสิบถึงสิบสาม ข้าพเจ้าได้เห็นเขาฝังคนอธรรม ผู้ซึ่งเคยเข้าออกที่สถานบริสุทธิ์ และมีคนสรรเสริญเขา ในเมืองที่คนอธรรมนั้นเองกระทำสิ่งเช่นนี้ นี่ก็อนิจจังด้วย เพราะการตัดสินการกระทำชั่วนั้น เขาไม่ได้ลงโทษโดยเร็ว เหตุฉะนั้น ใจบรรดาบุตรของมนุษย์ จึงเจตนามุ่งที่จะกระทำความอธรรม แม้ว่าคนบาปทำชั่วตั้งร้อยครั้ง และอายุเขายังยั่งยืนอยู่ได้ ถึงกระนั้น ข้าพเจ้ายังรู้แน่ว่า ความสวัสดิมงคลจะมีแก่เขาทั้งหลายที่ยำเกรงพระเจ้า คือที่มีความยำเกรงต่อพระพักตร์พระองค์ แต่ว่าจะไม่เป็นสวัสดิมงคลแก่คนอธรรม อายุของเขาที่เป็นดังเงา ก็จะไม่มียืดยาวออกไปได้ เพราะเขาไม่มีความยำเกรงต่อพระพักตร์พระเจ้า
อีกหนึ่งความจริงของพระอาจารย์ เมื่อได้เสาะค้นหาก็พบความจริงซึ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็คือว่า กรรมตามสนองมีจริง และผลแห่งความดีมีจริง ในทุกวันนี้บางคนไม่ค่อยมั่นใจว่าจะมีกรรมตามสนอง โดยเฉพาะคนที่กระทำความไม่ดีทำความชั่วนะฮะมีความรู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะทำแล้วเหมือนน้องพีพูดถึงว่าก็ยังเจริญรุ่งเรืองอยู่ไม่ใช่หรือ ก็ยังมีคนนับหน้าถือตาอยู่ไม่ใช่หรือนั่นคือสิ่งที่คนอาจจะพูดแบบนั้นนะฮะดีไม่ดีคนอาจจะมีการยกย่องสรรเสริญมากมายด้วยซ้ำไปเพราะว่าในท่ามกลางสิ่งที่เขาสิ่งชั่วที่เขาทำนั้นก็ดูเหมือนได้กระทำสิ่งดีบางอย่างถ้าเรายกตัวอย่างในท่ามกลางสังคมเราในปัจจุบันนี้บางทีคนกระทำสิ่งไม่ดีแต่กลบเกลื่อนด้วยกระทำสิ่งที่ดีเช่นการทำบุญเอาหน้าอย่างเงี้ยนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะทำบุญเพื่อลบล้างความรู้สึกไม่ดีภายในใจก็เป็นไปได้ นะเมื่อทำบุญใครๆก็ชอบใครๆก็สรรเสริญแต่ว่าไม่ได้ทำเพราะว่าเกิดจากใจศรัทธาในการทำทำเพื่อความเกิดจากความทุกข์ใจทำเพราะว่าอยากกลบเกลื่อนบางอย่างอันนั้นก็เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่โซโลมอนบอกว่าคนเหล่านี้เขาเคยเห็นมาแล้ว นะฮะคนเหล่านี้เป็นคนอาธรรมเนี่ยผู้ซึ่งเคยเข้าออกสถานที่บริสุทธิ์ นะฮะมีคนสรรเสริญ เข้าในเมืองที่คนอธรรมนั่นเองกระทำสิ่งเช่นนั้น นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญก็มองเห็น คนเหล่านี้อยู่ท่ามกลางฝูงชน อยู่ในที่นั่งที่สูงนะฮะแต่สุดท้าย โซโลมอนว่าก็ได้เห็นคนนี้เหมือนกันที่สุดท้ายก็ถูกลงโทษ อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในท่ามกลางบ้านเราเมืองเราสังคมในยุคนี้โลกนี้นะครับเราก็เห็นบางคนที่อาจจะดูเหมือนระยะเวลาช่วงหนึ่งชีวิตดูเหมือนว่าเป็นคนดีมีคนยกย่องสรรเสริญแต่พอถึงจังหวะหนึ่งกลับล้มลงเพราะว่า ชีวิตได้ถูกเปิดเผยออก นะฮะ ความชั่วได้ประจักษ์ใช้คำพูดนี้ก็ได้ นะฮะหรือว่าถ้าภาษาไทยๆอาจจะ ดู ชัดเจนหน่อยนะฮะไปไปมาหางโผล่ทำนองนี้นะ ซ่อนไว้ไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยจะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่ นั่นการตามสนองมีจริง นั้นก็อยากให้ทุกคนมีความเชื่อว่าเสมอว่าคนอธรรมสุดท้ายต้องถูกลงโทษ จะช้าจะเร็ว นะครับก็อย่าไปคิดอะไรมาก นะฮะถึงเวลาเราจะเห็นว่ากรณีถูกลงโทษแน่นอนแต่ขณะเดียวกันผลแห่งความดีนะคนชอบธรรมเมื่อทำในสิ่งดีก็จะรับผลสิ่งที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ในข้อที่สิบสองว่าแม้ว่าคนบาปทำชั่วตั้งร้อยครั้งและอายุเขายังยั่งยืนอยู่ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ยังรู้แน่ว่าความสวัสดิมงคลจะมีแก่เขาทั้งหลายที่ยำเกรงพระเจ้า โซโลมอนก็มองเห็นว่าคนที่ยำเกรงพระเจ้า นะฮะ ยำเกรงต่อพระพักตร์ของพระองค์ จะทำอะไรคิดถึงพระเจ้า จะทำอะไร มองหน้าพระเจ้า เหมือนดาวิดว่าข้าพเจ้าตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ ข้าพเจ้าจะไม่ทำอะไรที่ทำให้ผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นคือสิ่งที่ดาวิดพยายามตั้งใจทำผิดพลาดก็กลับมาหาพระเจ้าใหม่เริ่มต้นกับพระเจ้าใหม่อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าจะไม่มีสวัสดิมงคลแก่คนที่อธรรมแน่นอนนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นนะฮะนั้นสิ่งที่อยากจะหนุนใจให้มองเห็นภาพก็คือว่าถ้าเราเชื่อใจในพระเจ้าวางใจพระเจ้าพระเจ้าทรงโปรดดูแลเรา คำพูดหนึ่งของอาจารย์เปาโลพูดไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทสิบห้าข้อห้าแปลว่า นะอย่าที่ให้เราเมื่อยล้าในการทำดีให้เราทำงานของเราต่อไปเถอะ นะงานของเราจะไร้ผลก็หาไม่ได้ นะฮะงานของเราจะให้เราให้เราปฏิบัติหน้าที่เราให้ดีที่สุด งานของเราจะไร้ผลก็หาไม่ได้ ในกาลาเทียว่าจะให้เราเมื่อยล้าในการทำการดี นะฮะจงทำความดีเสมอ นะฮะต่อคนทั้งปวง นะฮะโดยเฉพาะยิ่งต่อพี่น้องที่มีความเชื่อด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่ถูกย้ำเตือนให้เราทำพระเจ้าก็พยายามบอกให้เราพยายามสัตย์ซื่อกับตัวเราเองสัตย์ซื่อต่อหน้าที่ของเราและสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ที่เราเชื่อและพระเจ้าว่าพระองค์จะอยู่ด้วยไม่ทอดทิ้งพร้อมในการจะดูแลนี่คือสิ่งที่พระเจ้ายืนยัน และในส่วนตัวก็เชื่อว่า ก็ได้เห็นไม่ได้เชื่อว่าได้เห็นแหละเมื่อเรายืนหยัดอยู่กับพระเจ้าเดินไปกับพระเจ้ามั่นคงในทางกับพระเจ้าแล้วก็มีใจ สัตย์ซื่อต่อพระองค์ มีความจริงใจต่อพระเจ้ามีใจบริสุทธิ์ต่อพระองค์พระองค์ก็พร้อมดูแลเราในทุกๆเรื่อง เมื่อเราผิดพลาดเรายอมรับความจริงพระเจ้าก็อภัยให้เริ่มต้นให้เราใหม่เพื่อเราเดินในทางที่ถูกที่ควรนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็หนุนใจนะครับว่าอย่าไปเชื่อใครเขาว่าทำชั่วไม่มีผลอะไรหรอกทำไปเถอะ นะเพราะคนเราเกิดมาแค่ตายไม่ มันไม่แค่ตายมันมีชีวิตหลังความตาย แต่ว่าจะคิดว่ากรรมชั่วจะไปได้รับผลหลังความตายเป็นๆเนี่ยได้ นะได้ยินคำว่านรกทั้งเป็นไหม นรกทั้งเป็นคือว่า ดูเหมือนมีสุขแต่ใจเต็มด้วยความทุกข์ นอนเย็นฉ่ำอยู่ในห้องแอร์แต่หัวใจร้อนรุ่ม แต่คนที่เป็นคนชอบธรรมอยู่สภาพแบบไหนอย่างไรก็มีความสุข นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็หนุนใจนะครับว่าให้เรามีความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้ามีความเชื่อมั่นในพระองค์นะยำเกรงต่อพระเจ้าชีวิตของเราจะไม่ถูกลงโทษแน่นอนจึงเราจะมีความสุขและมีความมั่นใจว่าหลังจากตายแล้วจะอยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิรันดร์เอาร่วมใจฐานครับขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายในการเดินไปกับพระคริสต์ด้วยความยำเกรงเพื่อว่าทั้งหลายจะรับผลสิ่งดีที่เกิดขึ้นตามสัญญาของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านมั่นใจหรือไม่ว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่นี้จะเกิดผลดี เพราะเหตุใด?
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ อย่ารอดูผลที่จะเกิด แต่จงทำทุกสิ่งเพื่อให้เกิดผลดี
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ